สวัสดีครับผมหมออู๊ดนะครับนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศวันนี้หมอมีคำถามจากทางบ้านนะครับว่าคนไข้สมมุติเขาเป็น HIV เนี่ยเขาสามารถทำเด็กหลอดแก้วหรือว่ามีลูกได้หรือเปล่านะครับผมวันนี้เรามีคำตอบนะครับผม เมื่อพูดถึง HIV นะครับผมย้อนกลับไป 10-20 ปีที่แล้วเนี่ย การรักษาหรือว่าการใช้ยาเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่ากับปัจจุบันรวมถึง ค่ายาเนี่ยค่อนข้างแพงหรือว่าสูงนะครับซึ่งต่างจากปัจจุบันนะครับผม ด้วยราคายาที่ลดลงนะครับคุณภาพยาดีขึ้นคนไข้ที่เป็น HIV ส่วนใหญ่นะครับผมก็จะถือเป็นแค่โรคเรื้อรังแค่นั้นนะครับผมเหมือนกับเบาหวานความดันประมาณนี้นะครับผมคนไข้ก็จะทานยาไปเรื่อยๆนะครับทานยาสม่ำเสมอเช็คสุขภาพไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเขา ทานยาดีนะครับผมสุขภาพเขาจะแข็งแรงนะครับผมซึ่งคนไข้ HIV ส่วนใหญ่จะอยู่ในวัยเจริญพันธุ์อยู่แล้วนะครับผมทำให้ปัจจุบันเนี่ยคนไข้ที่เกิดการติดเชื้อ HIV แล้วเขา มีสุขภาพที่แข็งแรงเขาก็คิดที่อยากมีทายาทหรือว่ามีลูกขึ้นมานะครับผมถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับผม โดยทั่วไปแล้วนะครับผมถ้าเราจะปล่อยให้คู่สมรสเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กันเองเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงอยู่ละนะครับผมเช่นบางคนผู้ชายเป็นนะครับผมผู้หญิงไม่เป็นก็จะเป็นการทำให้เกิดการติดเชื้อในภรรยาได้หรือผู้หญิงเป็นผู้ชายไม่เป็นก็จะทำให้เกิด อีกคนหนึ่งเป็นขึ้นมาได้นะครับผมโดยทั่วไปเนี่ย ประมาณ1นะครับใน500ถึง 1,000 ครั้งต่อการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย ทำให้มีการติดเชื้อได้นะครับผมกรณีที่ผู้ชายเป็นนะครับผู้หญิงไม่เป็นเนี่ยการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยโอกาสติดเชื้อจะสูงกว่านะครับผมอาจจะประมาณ 4.3% แต่ถ้ากรณีที่ผู้หญิงเป็นผู้ชายไม่เป็นนะครับผมโอกาสที่ผู้ชายจะติดจากผู้หญิงน้อยนะครับประมาณ 2.2% นะครับผม ด้วยเหตุตรงนี้นะครับผม ก็จะมีเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์นะครับผมซึ่งจะมีบทบาทตรงนี้นะครับผมบทบาทของตรงนี้ทำไงก็คือช่วยลดอัตราการติดเชื้อในคู่สมรสนะครับผมจากอีกคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งได้นะครับผม แล้วก็ ทำให้เกิดการตั้งครรภ์ที่มีประสิทธิภาพหรือมีความปลอดภัยเกิดขึ้นนะครับผม โดยทั่วไปแล้วนะครับผมในน้ำเชื้อผู้ชายเนี่ย จะมีเขาเรียกว่ามีตัวเชื้อ HIV อยู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตัว HIV จะไปเจาะกับเซลล์ไปจับกับเซลล์นะครับผมอาจจะเป็นพวกเซลล์เม็ดเลือดขาวหรือว่าเซลล์ต่างๆในน้ำเชื้อนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ถ่ายทอด ไปทำให้การติดเชื้อได้นะครับผม ในกรณีที่เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการ คัดหรือว่าปั่นแยกตัวน้ำอสุจินะครับผมเราพบว่าพอเรามาตรวจหาเชื้อ HIV ในน้ำที่เราปั่นแยกออกมาแล้วเนี่ย น้อยกว่า 1% นะครับที่จะมี การติดเชื้อ HIV เกิดขึ้นนะครับผมแต่นะครับในกรณีที่เราทำเด็กหลอดแก้วที่เราเรียกว่า ICSI นะครับผม ICSI ก็คือการเอาตัวสเปิร์ม1ตัวไปเจาะกับไข่นะครับผมในตัวสเปิร์มของผู้ชายเนี่ยตรงหัวสเปิร์มเนี่ยเขาจะไม่มีตัวรับ กับเชื้อ HIV ทำให้ตรงนี้เนี่ย การเอาสเปิร์ม1ตัวไปผสมกับไข่1ใบเนี่ยจะค่อนข้างมีความปลอดภัยมากกว่านะครับผมจากการศึกษามารวบรวมในกรณีที่คนไข้ทำเด็กหลอดแก้วที่ใช้ ICSI เนี่ย ค่อนข้างเยอะละนะครับเพราะว่าไม่มีการติดเชื้อในเด็กนะครับผมหลังจากใช้วิธีตรงนี้การทำเด็กหลอดแก้วหรือว่าการใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ตรงนี้เนี่ยสามารถทำได้ทุกที่ไหมอันนี้ บอกเลยว่ามันไม่สามารถได้ทำได้ในทุกที่นะครับผมเพราะว่าบางที่เนี่ยอาจจะไม่มีความพร้อมในเรื่องของทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นบุคลากรหรือ อุปกรณ์ที่เขาต้องใช้นะครับผม การที่คนไข้ที่เป็น HIV เนี่ยเราต้องใช้อุปกรณ์อาจจะต้องมาแยกละนะครับผมอาจจะไม่สามารถที่จะไปใช้รวมกับคนไข้อื่นๆได้บางทีอาจจะใช้เราอาจจะต้องทิ้งไปเลยนะครับผม นอกจากนั้นเนี่ยบุคลากรเนี่ยก็ต้อง มาระมัดระวังนะครับผมไม่มีการติดเชื้อในบุคลากรของเรานะครับผมเราต้องมีความพร้อมตรงนี้นะครับผมนอกจากนั้นเนี่ย หลังจากที่เราได้ตัวอ่อนแล้วเนี่ยเวลาการแช่แข็งนะครับผมเราต้องจะมีการแยกนะครับระหว่างคนไข้ติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นเชื้อ HIV เชื้อตับอักเสบ B นะครับต้องมีถังแยกนะครับผม วิธีการแช่เนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับผมเทคนิคการแช่แข็งตัวอ่อนนะครับผมหรือแช่แข็งสเปิร์มเนี่ยถ้าเราใช้เป็นระบบปิดหมายความว่าเราแช่แล้วก็มีการซีลไว้นะครับผมอันนี้ก็จะช่วยลดการ แพร่กระจายของเชื้อในกรณีที่ไปแช่ในถังได้นะครับผม จะเห็นได้ว่าคนไข้ที่เป็น HIV นะครับผมเขาก็ยังจะสามารถที่จะมีลูกได้นะครับผมซึ่งอาจจะใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์เพิ่มหรือว่าช่วยนะครับผมข้อสำคัญก็คือ2ข้อนะครับผม1คนไข้ต้องทานยาอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อทำให้ ปริมาณ viral load หรือว่าปริมาณไวรัสเนี่ยต่ำกว่า50นะครับก๊อปปี้ต่อ ml นะครับผมและ CD4 เนี่ยต้องสูงพอสมควรอาจจะต้องประมาณ 200-250 นะครับผม นอกจากนั้นเนี่ยการทานยาคนไข้ไปเรื่อยๆเนี่ยคนไข้ก็จะสุขภาพแข็งแรงนะครับเขาก็จะเหมือนคนปกติทั่วๆไปนะครับผม แล้วอีกอันหนึ่งก็คือคนไข้ต้องปรึกษาแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นหมออายุรกรรมที่ดูแลเขาเรื่องการติดเชื้อ หมอที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการทำเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์นอกจากนั้นอาจจะต้องมีสูติแพทย์ร่วมดูด้วยนะครับเพื่อกรณีที่เขาเกิดท้องไปแล้วเนี่ยต้องมีการดูแลต่อนะครับผมจะเห็นได้ว่าเราอาจจะต้อง ช่วยกันดูแลนะครับในคนไข้กลุ่มนี้นะครับผมอาจจะหลายๆสาขาวิชาชีพนะครับเพื่อทำให้เกิดการตั้งครรภ์ที่ดีที่สุดนะครับผมและลดการถ่ายทอดเชื้อจากพ่อหรือแม่ไปสู่ลูกนะครับผม